ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ สวัสดีครับคุณจุกครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สาวๆเซ็กซี่มาอีกละ
สองสาวเซ็กซี่อะไรวันนี้ ก็วันนี้
ไอแอดมาก
หลังจากที่จบตัว Hall of Heroes มาแล้วนะครับ Hall of Heroes ล่าสุดก็คือดารา AV ลมนั่นเองนะฮะ ผมก็เอาดารา AV ลมนั่นแหละมาเติมดารา AV ไฟนะฮะ ซึ่งตัวดารา AV ไฟเนี่ยพอเราเติมไปเสร็จแล้วใช่ไหม skill ที่มันสำคัญเนี่ยที่เป็นไฮไลท์ของมันนะควรจะต้องเต็ม พอดีโชคดีว่าเติมไป 2-3 ตัวก็เต็มเลยนี่นะครับท่าสุดท้าย Attack Command นะฮะ สำหรับตัวลิซ่านะครับ ก็เป็น monster สาย support ก็ที่เลเวล40 stat จะประมาณนี้นะครับ สังเกตได้ว่า HP จะหนักหน่วงมากเลยประมาณสัก 11,500 นะฮะ แล้วก็ Attack ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวาน้ำเลยนะ 700 กว่าๆนะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะฮะ แล้วก็ตัว speed ก็คือ speed ก็บ้านๆเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัวลิซ่าเองเนี่ยคือลิซ่าเป็นสาย support เนี่ยแต่ว่าเป็นสาย support ที่เจ๋งมากว่ามันมี skill ที่เรียกได้ว่าสุดติ่งอยู่หลาย skill เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันที่ skill ของลิซ่านะฮะ สำหรับลิซ่าเองนะครับ skill พื้นฐานนะครับ Preemptive Strike ไอ้ Preemptive Strike นี่มันเหมือนกับว่าแอบแทงข้างหลังปะอะไรประมาณนั้นปะแอบซุ่มโจมตีปะ
ๆน่าจะนะ
ท่านี้ก็คือว่าโจมตีศัตรู2ครั้งนะครับ แล้วก็แต่ละครั้งมีโอกาส 25% ที่จะทำให้ศัตรูติดตีวืด2 turn นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่อัพเต็มแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกทั้งหมดเนี่ยอีก 25% นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มอีก 15% นะฮะก็ถือว่าเยอะพอควรนะฮะท่าที่ 2 Cutting Magic นะครับท่านี้ก็คือเป็นท่าที่เอาไว้ลบ buff นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูเนี่ยมี buff 2 อันขึ้นไปนะครับ แต่ละอันเนี่ย Attack Bar เนี่ยก็คือจะเพิ่ม 20% ของแต่ละอันที่มันเกินขึ้นไป อย่างเช่นสมมติว่าศัตรูเนี่ยมี beneficial effect อยู่ 3 อันนะครับมี buff อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วใช้ท่านี้เข้าไปเนี่ย1เนี่ยก็คือจะลบ buff ทั้งหมดของศัตรูไปเลย แล้วก็เพิ่ม attack speed ให้ทีมเรา
อื ม
60% นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยก็คือจะลด cooldown ลง1 turn หลังจากที่อัพเต็มนะครับท่า3เนี่ยคือ attack command นะฮะก็คือเรียกเพื่อนออกไปนะครับ ทั้งหมด 3 คนเนี่ยรวมบางครั้งก็อาจจะรวมถึงตัวของลิซ่าเองด้วยนะครับโจมตีศัตรูพร้อมกัน 3 ตัวนะครับ
อืม
ซึ่งตัว skill ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่าอัพเต็มเสร็จแล้วเนี่ยจะเหลือ4 turn ท่านี้เป็นท่าไฮไลท์นะครับ เพราะว่า1เนี่ยสามารถที่จะลบตัวสถานะผิดปกติออกจากเพื่อนทั้งหมดได้ 2 คือเรียกเพื่อนออกไปโจมตีนะครับ
อืม โคตรโกงอ่ะ
ซึ่งข้อดีของการเรียกเพื่อนออกไปโจมตีเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างมากคือ 1 ในการโจมตีของเพื่อนเนี่ยที่ถูกเรียกออกไปเนี่ยจะเป็นการโจมตีท่าหนึ่งซึ่งสามารถทำให้ติดเอฟเฟกต์ของท่าหนึ่งได้ด้วยสมมติว่าเรียกเพื่อนที่แบบมีเกราะแตกออกไปมีดาบหักออกไปอย่างเงี้ยก็คือไอ้ตัว
อย่างหมาแสง
อย่างเช่นอินุแสงเป็นต้นมีโอกาสทำให้ติดเกราะแตกก็ได้อาจทำให้ติดดาบหักอะไรไปตามเอฟเฟกต์ที่เพื่อนเราที่ออกไปนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่มันซ่อนไว้อยู่เนี่ยก็คือเพื่อนที่ถูกเรียกออกไปเนี่ยจะถูกนับว่าเป็นการเดิน turn 1ครั้ง นั่นหมายความว่ามันจะลด skill cooldown ลงด้วย1 turn ทุก skill ของเพื่อนที่ถูกเรียกนะครับ
อืม
ซึ่งท่านี้จากเดิมอาจจะเป็น 6 turn แล้วอัพเต็มให้เหลือ 4 turn นะครับ ซึ่งท่านี้มีความสำคัญมากเป็นท่าไฮไลท์ควรจะต้องอัพตัว skill ให้เต็มนะครับ มันจะเรียกออกบ่อยๆนะฮะ Attack Command ก็คือสั่งเพื่อนทั้งหมดไปลุมสกรรมยำเท้านะฮะ ส่วน Leader Skill นะครับของ Lisa ก็คือเป็น skill ที่เอาไว้สำหรับใช้ใน Guild War Battle คือเพิ่ม Critical Rate 24%ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับใน Guild War เท่านั้น ทีนี้หลังจากที่ Awaken แล้วนะครับจะเปลี่ยนจากดารา AV ไฟนะครับหรือว่า Neo Stone Agent ให้กลายเป็น Lisa นะครับแล้วก็เพิ่มตัว Leader Skill ขึ้นมานะครับแล้วก็เพิ่ม stat อื่นๆขึ้นมานะครับผม แน่นอนส่วน rune ที่แนะนำเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้น Violence นะเนาะคือจุดประสงค์ของ Lisa เนี่ยที่ตัวที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยคือจะทำให้มันติดท่า 3 เยอะที่สุดบ่อยที่สุดได้นะครับก็คือ 1 จะต้องทำให้มันติด Extra บ่อยๆเพื่อที่จะ reset cooldown time ของท่าที่ 3 ให้ได้เร็วเร็วที่สุดนะฮะแล้วก็ ทำให้มันมี speed ด้วยนะฮะ rune ที่แนะนำก็จะเป็น Violence กับ Focus นะฮะตัวนี้ 2 4 6 ก็จะเป็น speed แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์2ตัวนะครับซึ่งก็ทำให้ลิซ่าเนี่ยต่อสู้ได้นานมากขึ้นนะฮะ
ให้อยู่นานนั่นเอง
ใช่ทำให้มันอยู่นานแล้วมันก็แบบเหมือนกับว่าเรียกเพื่อนได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ถ้าสมมติเพื่อนมันตายหมดมันก็เรียกใครไม่ได้ดีกว่า
มันก็เรียกตัวเองแล้วมันก็วิ่งไปฟันเองคนเดียว
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ทีนี้ก็คือแต่ว่าลิซ่าเนี่ยมีความแตกต่างจาก monster ตัวอื่นๆนิดนึงนะครับซึ่งเป็น monster ตัวที่มีการพึ่งพาเพื่อนสูงเหมือนกันนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยทีมที่ใช้กับลิซ่าเนี่ยควรจะต้องเป็นเพื่อนที่แบบว่าหนึ่งมี damage หนักๆก็ได้ใช่ป่ะหรือว่าจะโจมตีติด status หลายๆแบบก็ได้ขึ้นกับท่าหนึ่งของเพื่อนนะครับซึ่งมันจะไม่เหมาะกับเพื่อนที่มีการโจมตีท่าหนึ่งที่เบาและไม่ติดเอฟเฟกอะไรหรือว่าโอกาสติดเอฟเฟกอะยาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับลิซ่าเองเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวสำคัญเนี่ยสังเกตดีๆว่า skill ของมันเนี่ยจะเหมาะกับการลงมังกรไฟมากนะครับเพราะว่า1เนี่ยมีอะไรบ้าง1เนี่ยมีทำให้เกิดตีวืดถูกปะ พอทำให้เกิดตีวืดเสร็จแล้วเนี่ยการโจมตีของมังกรไฟเนี่ยมันจะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเราติดพิษถูกไหม ถ้ามังกรไฟมันติดตีวืดปุ๊บเนี่ย ก็คือมันจะทำให้เราติด status พิษยากขึ้นนะครับ2คือมังกร B10 เนี่ยมันจะมีคริสตัลที่ใช้ buff ปีกให้มังกรอยู่ด้วยถูกไหม การที่จะไปรีมูฟไอ้ตัว buff ปีกเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันซึ่งลิซ่าเนี่ยก็มีท่าที่เอาไว้ลบ buff ปีกมังกรไฟเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นอันที่2ที่สำคัญมากว่าทำไมลิซ่าถึงเหมาะกับมังกรไฟนะครับและก็ท่าที่3 Attack Command นะครับสังเกตได้ว่าพอเพื่อนเราเนี่ยโดนมังกรพ่นเป่าบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะเริ่มติด status หัวกะโหลกแล้วการ remove กะโหลกออกก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น Attack Command ก็เป็น skill ที่สำคัญมากอันหนึ่งของ ในการที่เราจะเอาไปลุยใน dungeon มังกร B10 นะครับ
อืม
เดี๋ยวทีนี้เนี่ยก็คือลิซ่าเนี่ยของผมเนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะทั่วๆไปเนาะ ก็ใช้ได้หมดเลยทั้ง Arena Guild War แล้วก็ใน Dungeon ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยคลิปนี้ผมต้องการจะเอามาแสดงให้ดูว่าการเอาไปใช้ใน B10 เนี่ยมันง่ายขนาดไหนสำหรับลิซ่านะครับ มาดูในการลุย dungeon มังกรไฟ B10 นะครับก็สำหรับทีมนี้ก็เป็นทีมที่ผมใช้ลุย มังกรไฟ B10 เนาะ โดยที่โครงสร้างของทีมเนี่ยหลักๆนะครับก็คือจะให้ความสำคัญกับการลบ
อืม
buff หัวกะโหลกหลักๆนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทีมเราติด buff หัวกะโหลกเยอะๆนะครับแล้วโดนบอสมังกรไฟเป่าทีนึงเนี่ยคือจบแน่นอนนะครับโดนมันฆ่าตายอย่างแน่นอน
อืม
ซึ่งทีนี้ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีอยู่2ตัว ก็จะมีตัวที่เอาไว้ลบอยู่2ตัวเนาะก็คือจะมีอิฟริตมืดนะครับแล้วก็จะมีลิซ่าไว้ลบ buff ผิดปกตินะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่สำคัญอันดับต่อไปนะครับก็คือตัวที่เอาไว้คอยลบ buff ของ buff ปีกของบอสถูกไหม buff ปีกของบอสเนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไงคือเวลาที่ป้อมขวาเนี่ยมันใช้
อืม
buff ปีกปุ๊บเนี่ยเวลาที่บอสติด status ผิดปกติอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็คือมันจะถูกลบออกหมดเลยเหมือนกันซึ่งแปลว่า เราก็จะหลบการโจมตีของมันได้ลำบากมากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วทีมที่จำเป็นจะต้องเอามาใช้สำหรับ การลุยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เอาไว้ขโมย buff อย่างเช่นแจ็คน้ำหรือ อินุแสงที่มีความสามารถในการลบ buff ได้นะครับ
อืม
ซึ่งทีมนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วว่าความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของมันนะคือ buff ดาบกับเกราะแตกเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่าทีมที่ผมใช้ทีมนี้คือมันจะไม่มี buff ดาบให้นะครับแต่ว่ามี buff คลิให้นะครับ เป็นตัว
ก็คือแปลว่าถ้าเราไม่ใช้หมาแสงก็สลัดน้ำถูกไหม
สลัดน้ำก็ใช้ได้แต่ว่าจะเป็นทีมอีกรูปแบบหนึ่งคือก็ต้องปรับ formation ใหม่ต้องปรับสมดุลใหม่อ่ะให้แบบว่ามันมีโครงสร้างแบบนี้อยู่แต่ว่าต้องเปลี่ยนตัว เนี่ยทีมนี้ก็คือเป็นทีมที่สามารถที่จะตีมังกรตรงกลางไปได้เลยโดยที่ ไม่ต้องรอตีคริสตัลก่อนนะครับ เนี่ยคือผมมาตีมาถึงปุ๊บนี่ซัดตีกลางเข้าไปอย่างเดียวเลยนะฮะ ก็เนี่ยพอติด buff หัวกะโหลกปุ๊บก็ให้ ไอ้เจ้าตัวอิฟิตมืดเนี่ยช่วยจัดการลบหัวกะโหลกออกให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืม
ทีมก่อนหน้านี้ของผมเนี่ย จะตีป้อมขวาก่อนให้มันตายก่อนแต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ต้องตีป้อมขวาตีกลางตลอดเลยซึ่งพอมันตีกลางได้เลยเนี่ยก็คือมันก็จะประหยัดเวลาด้วย
อืม
เนี่ยฟึบ แจ็คน้ำก็ซัดกันไปนะครับ ส่วนที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งของมังกรไฟนะครับก็คือพอมังกรไฟเนี่ยมี HP ที่ต่ำกว่า 30% แล้วเนี่ย พลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับอันนี้ต้องระวังก็คือต้องพยายามทำให้ช่วง ที่เลือดเหลืออยู่ 30% สุดท้ายของบอสอะสั้นที่สุดก็คือต้องรีบปิดเกมมาแหละเร็ว
อืม
ๆใช่เพราะแบบเคยแบบเจอแบบว่า มันใกล้จะตายแล้วใช่ไหม ฝั่งเราติดหัวก็โหลดอยู่แค่อันเดียวเจอมันป่าโป้งเดียวตายทั้งทีมจบเลยแพ้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นี่ปึ๊บ ก็ตีกลางไปเลยนะครับเร็วๆรัวๆเลย จริงๆแล้วทีมเนี้ยที่เคยใช้ เวลาของมันจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับก็ถือว่าไม่ขี้เหร่มากเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดว่ายิ่งรูนแน่นๆเนี่ยของผมเนี่ยรูนมันก็ยังไม่ได้แน่นมากเท่าไหร่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารูนมันแบบมันปึกมากแล้วเนี่ยมันก็คงจะใช้เวลาได้เร็วกว่านี้แล้วแหละแล้วโอกาสการผิดพลาดก็จะน้อยน้อยลงไปด้วยสำหรับทีมนี้โอกาสการผ่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 90% นะครับ
อืม
ใช่ถ้าเกิดว่ามันไม่โชคร้ายจริงๆ
แล้วมี formation อื่นแนะนำอีกไหมอ่ะ
ไม่คงอาจจะไม่ทันเนาะจริงๆอย่างหนึ่งลิซ่าเหมาะกับการทำลง Necro ด้วยนะจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวคงเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับคงให้ข้อมูลได้เท่าก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับ rune ที่ใช้สำหรับทีมนี้นะฮะ rune ที่ใช้นะครับก็ตามนี้นะครับมีอะไรบ้างเริ่มจากอิฟริตมืดก่อนนะครับ อิฟริตมืดนี่ไม่ได้เปลี่ยน rune มานานมากแล้วนะ rune นี่ก็เน่าหนอนนิดนึงนะครับ
อืม
ไล่ตามนี้เลย speed HN HP เปอร์เซ็นต์นะครับ HP เปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกี้มีอะไรอีกมี อินุแสงนะครับ อินุแสง Basic Stat นะครับ
แสง อืม แจ็คน้ำ เปลี่ยนบ้างป่ะหรือว่าให้เขาไปดูในคลิปได้
ก็
เห็นในคลิปไหม
จริงๆแจ็คน้ำนี่เปลี่ยนแล้วล่ะเปลี่ยนโครงสร้าง rune ใหม่ละเดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปเป็นอะไรนะครับ
อ๋อ อืม
แล้วก็แจ็คน้ำนะครับ เป็นตัวแรกๆที่ปั้นแล้วก็แบบเพิ่งจะได้เอามาใช้แบบจริงจังนะเนี่ยแจ็คน้ำเนี่ย
อืม
โอเคเดี๋ยวดูแจ็คน้ำก่อนนะ
เลยเราอยู่ข้างบีดมองอ่ะ
อยู่ข้างบิดมองมองไม่เห็นเว้ย <laughs> นี่แจ็คน้ำนะครับ ก็สังเกตได้ว่า HP มันจะเยอะนิดนิดนึงอะเนาะ
ให้ยืนนานคอยขโมยอย่าเพิ่งตายไปก่อน
ใช่ ไว้คอยขโมย buff นะครับ ก็จะมีตัว Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เป็น rune YO กับ Revenge แล้วก็ตัว buff ตัว rune ช่องที่ 6 ก็จะเป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับ ทำให้มันยืนได้นานนิดนึงนะฮะ อันต่อไปอีฟิตน้ำนะครับ ก็เป็นViolent กับ Revenge นะครับ 246 ก็ Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Damage เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวstat ก็ประมาณนี้นะครับ เหลืออะไรอีกตัวนึงนะ รู้สึกมันหายไปตัวหนึ่ง
ก็ลิซ่าไง
แล้วก็ลิซ่าใช่ตัวสำคัญเลยนะครับ ลิซ่าก็
จะโชว์ลิซ่าอีกรอบเหรอ
246 <laughs> ช่วยซ่าอีกรอบนะครับ ก็ประเด็นสำคัญของลิซ่าอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็ skill 3ควรเต็มนะครับ skill อื่นก็ถ้าเต็มก็ดีนะครับ แล้วก็ rune เหมือนเดิมนะครับ246 speed นะครับ HP เปอร์เซ็นต์แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ ตามนี้นะครับ ก็หวังว่าถ้าใครกำลังหาทีมสำหรับลงมังกร B10 นะครับ ทีมนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถที่จะตีมังกรตรงกลางโดยที่ไม่ต้องไปไล่ตีคริสตัลได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe
กดไลค์กดแชร์ด้านล่างแล้วก็คลิปเราออกทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ
ครับผมครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ